Spin หนึ่งสอง spin อย่างเงี้ยโอ้โหรอบนี้เข้ามาพันสี่เก้าสิบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเจ็ดเซียนนะคุณผู้ชมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Enchanted Forest นะคุณผู้ชมหรือว่าเสน่ห์ของป่าดิบชื้นนั่นเองนะครับเกมนี้ก็เป็นเกมจากค่าย สล็อต XO นะหรือว่าค่าย Joker นั่นแหละคุณผู้ชมใครสนใจก็อย่าลืมเข้าไปเล่นกันได้นะเดี๋ยวผมเนี่ยจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับมาถึงก็เริ่มปั่นกันไปคุณผู้ชมมาเพิ่มราคาสักหน่อยไปครับหมุนต่อไปกันยาวๆเลยชึบยังไม่ครับโอ้ยนี่ได้เสือดำมาด้วยคุณผู้ชมอันนี้ไม่ต้องตกใจนะทำไมกดเร็วจังนะมันเป็นสูตรนะคุณผู้ชมกดรัวๆก็เข้ารัวๆเหมือนกันนะครับไปครับหมุนไปเรื่อยๆได้แจ็คมาครับนี่เข้ามาเรื่อยๆฮะตอนนี้แต่เป็นตัวอักษรทั้งนั้นเลยนะคุณผู้ชมตัวอักษรมันจะเข้าได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับนี้รอพวกที่เป็นรูปภาพเนี่ยมันเข้าต่อกันเนี่ยอันนี้ได้เยอะแน่นอนโอ้โหเข้ามาเฉยแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมพูดพูดหนึ่งสองสามสี่นะได้มาสี่ free spin นะคุณผู้ชมเข้าพร้อมกับ วาย เลยนะครับไปหมุนไปโป๊ะเข้าให้มาแล้วหนึ่งครับชืบรอบที่สองโอ้โหสวยงามสวยงามฮะยังได้เสือดำอยู่นะครับไปครับรอบที่สามรอบนี้ได้สมุดนะครับมารอบสุดท้ายชึบโอ้โหไม่เข้านะคุณผู้ชมรอบนี้ได้มาสองร้อยแปดสิบโอ้โห
A few moments later.
ไปครับต่อกันไปชึบชึบชึบเกมนี้ไม่มีเหมือนจะไม่มีฟีเจอร์นะคุณผู้ชมไม่มีหรอกนะครับก็คือรอเข้าแบบพวก free spin อะไรพวกนี้เนี่ยเนี่ยแบบนี้แบบเนี้ยเนี่ยคุณผู้ชมอันนี้คือเข้า free spin แล้วนะดูครับสิบสอง free spin โอ้โหเป็นยังไงฮะไปครับหมุนไปยาวๆเลยคุณผู้ชมนี่แล้วมีนกที่เป็นวายอยู่สามตัวนะบินอยู่ในช่องพวกเนี้ยโอ้โหรอบนี้เข้า big win มาคุณผู้ชมโอ้โหสี่ร้อยสี่สิบนะครับไปครับหมุนไปสวยงามได้เอทมาเข้ามาอีกเท่าไหร่ไม่รู้นะตอนนี้แต่ยอดรวมอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบแล้วนะครับไปครับหมุนไปยังนิ่งอยู่นะครับตอนนี้ยังไม่ขยับขยับโอ้โหอันนี้สวยงามมากได้ทั้งแจ็คได้ทั้งแหม่มนะฮะ ไปครับ เหลือประมาณห้ารอบคุณผู้ชมมาเหลือสี่แล้วตอนนี้ สวยครับได้เอท ไป หมุนต่อไป รอบนี้ได้คิงมานะครับ มาดูกันว่า สิบสอง free spin ทั้งหมดของเราเนี่ยจะเข้ามาเท่าไหร่คุณผู้ชม รอดูกันได้เลย ชึบ เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคุณผู้ชม มีหายไปแบบแค่ spin หนึ่งสอง spin อย่างเงี้ยโอ้โหรอบนี้เข้ามาพันสี่เก้าสิบ โอ้โหสิบสอง free spin เข้ามาพันสี่เก้าสิบคุณผู้ชม ใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย นะครับส่วนใครที่สนใจอยากเล่นลิงก์จะปักไว้ให้ที่คอมเมนต์เลยวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ